ครับผมสวัสดีครับวันนี้มาทำต้มยำน้ำข้นกันนะครับ วันนี้ไม่ใช้ทะเลนะครับวันนี้เป็นหมูสับนะครับ ครับหมูสับหรือหมูบะช่อนะครับผมครับเข้มข้นอร่อยนะครับดูแล้วแล้วก็น่าทานใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการทำนะครับสำหรับพ่อครัวแม่ครัวมือใหม่นะครับผม สูตรเข้มข้นนะครับแซ่บกลมกล่อมนะครับผมสำหรับต้มยำหมูสับน้ำข้นนะครับต้อมชาแนลนะครับกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมจะทำเมนูเด็ดๆมาให้เพื่อนๆได้ชมตลอดไปนะครับผมมาดูวัตถุดิบกันครับ ก็จะมีมะนาวนะครับพริกสวนพริกแดงนะครับ แล้วก็มะเขือเทศนะครับลูกใหญ่นะครับอ่าสีสวยๆสดๆนะครับผม ใบผักชีฝรั่งนะครับแล้วก็เครื่องต้มยำนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับผม อ่านี่ครับผมแล้วก็มีเห็ดฟางนะครับ หมูเนื้อแดงนะครับล้างด้วยเกลือให้สะอาดนะครับผม อ่านี่ครับแล้วก็มีพริกไทยเม็ดนะครับน้ำตาลกรวดรากผักชีนะครับแล้วก็หอมแดงกระเทียมกลีบนะครับผมปอกเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าทุกอย่างก็เตรียมเรียบร้อยแล้วครับ เห็ดก็ล้างด้วยน้ำแล้วนะครับสะอาดแล้วนะครับผม ครับเดี๋ยวจะทำอะไรต่อนะครับเพื่อนๆคอยติดตามนะครับผม อ่านี่ครับอ่าวางเรียงให้เพื่อนๆได้เห็นเลยนะครับมีอะไรบ้างนะครับสำหรับต้มยำนะครับผม อันนี้ยังไม่มี เครื่องปรุงให้ดูนะครับเดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูนะครับประการแรกเราก็มาสับหมูก่อนนะครับอ่าสับให้ละเอียดเลยนะครับผม อันนี้ครับอ่านะครับ ทำเองครับทุกอย่างนะครับผม เรียกว่าเอ่อสะอาดนะครับอนามัยนะครับผม อ่านี่ครับเมื่อสับหมูเสร็จแล้วนะครับก็ใส่ถ้วยใส่ชามไว้นะครับ อ่าหั่นมะนาวเตรียมไว้นะครับผม อ่านี่ก็มี อะไรบ้างนะครับคอยดูนะครับมีมะนาวนะครับอ่าเห็ดก็ผ่าเรียบร้อยแล้วครับน้ำตาลทรายนะครับผม นมสดนะครับผมน้ำปลาซีอิ๊วขาวนะครับซอสปรุงรสน้ำพริกเผานะครับผมแล้วก็ที่ขาดไม่ได้สูตรเข้มข้นของผมก็จะมีซอสพริกศรีราชาด้วยนะครับผม อย่างนี้ครับ หอมกระเทียมนะครับบุบให้เรียบร้อยนะครับผมอ่าแล้วก็ตะไคร้ก็หั่นเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ มะเขือเทศเราก็เอาไส้มันออกนะครับผม อ่านะครับผักชีฝรั่งล้างแล้วก็หั่นเป็นท่อนๆนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับทุกอย่างนะครับผมเตรียมที่จะลงมือทำแล้วนะครับ อันนี้ครับมะนาวเดี๋ยวเราก็จะบีบน้ำไว้นะครับใส่ถ้วยไว้นะครับผมเพื่อสะดวกในการทำนะครับผมมาตั้งน้ำซุปกันเลยนะครับ ครับใส่น้ำพอประมาณนะครับผมแล้วก็ใส่น้ำตาลกรวดลงไปนะครับมีใบเตยก็ใส่ไปหน่อยนะครับเพิ่มความหอมนะครับผมครับรากผักชีนะครับเครื่องต้มยำนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับใส่ลงไปเลยนะครับผม กระเทียมด้วยนะครับ หอมแดงด้วยนะครับอ่านี่ครับเป็นสมุนไพรไทยนะครับผม ช่วงนี้เปิดไฟแรงนะครับ ครับเปิดไฟแรงนะครับผม อ่าที่เห็นดำๆนั่นก็เป็น เม็ดพริกไทยนะครับผมอ่าเตรียมปั้นหมูไว้เลยนะครับที่เรา สับเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็มาทำการโขลกพริกนะครับพอหยาบนะครับไม่ต้องละเอียดมากนะครับ โขลกหรือบุบก็ได้นะครับอ่านะครับผม ครับพอน้ำเดือดนะครับ นี่ครับน้ำเดือดก็ทยอยใส่หมูลงไปเลยนะครับปั้นหมูใส่ลงไปนะครับผม อ่าช่วงนี้จะเป็นไฟแรงอยู่นะครับผม นะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับรากผักชีนะครับ อ่าหอมแดงนะครับแล้วก็กระเทียมนะครับก็ลอยขึ้นมาเลยนะครับอ่านะครับสีสวยสดเลยนะครับผม อ่าพอน้ำเดือดจัดนะครับก็ช้อนฟองทิ้งนะครับ ฟองมันก็จะเป็นไขมันของหมูนะครับผม อ่านะครับอ่า ช้อนทิ้งนะครับแล้วจากนั้นก็หรี่ไฟ เบาๆนะครับอ่านะครับน้ำจะใสเลยนะครับผม อ่านะครับผม ครับน่าทานเลยนะครับจะทำเป็นต้มยำน้ำใสก็ได้นะครับอ่าส่วนผมจะทำน้ำข้นนะครับผม อ่าจากนั้นก็ใส่พริกเผาไปนะครับ ครับใครที่ทำทานแบบมื้อต่อมื้อก็ใช้ หม้อเล็กๆนะครับแล้วก็ ใส่น้ำน้อยๆนะครับจะได้ไม่เปลืองเครื่องปรุงนะครับผม อ่านี่ครับ ล้างถ้วยนะครับที่ใส่น้ำพริกเผาลงไปนะครับผม ครับเสียดายนะครับ ครับค่อยๆคนนะครับผมให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับผม นี่ครับสีสันหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับต้มยำน้ำข้นนะครับ ครับพอน้ำเริ่มเดือดนะครับใส่เครื่องปรุงไปเลยนะครับซีอิ๊วขาวนะครับผมซอสปรุงรสน้ำปลาทิพรสนะครับใส่ลงไปนะครับผม ครับมีผงปรุงรสก็ใส่ลงไปหน่อยได้นะครับผม ครับแล้วก็ใส่ นี่ครับเห็ดลงไปด้วยนะครับเห็ดฟางนะครับพอน้ำเดือดนะครับ ซอสพริกศรีราชาเราก็ใส่ด้วยนะครับใส่ไปหน่อยนะครับเพิ่มสีสันนะครับความเข้มข้นนะครับผมครับจากนั้นก็ใส่ใบมะกรูดลงไปนะครับแล้วก็มะเขือเทศนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ นี่ครับน่าทานมากเลยนะครับเพื่อนๆลองทำทานนะครับผม ครับทำขายก็ขายดีนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นอาหารตามสั่งนะครับเมื่อลูกค้าสั่งมานะครับต้มยำหมูสับน้ำข้นนะครับจัดให้ลูกค้าเลยนะครับผม ครับทำทานในครอบครัวก็อร่อยนะครับจากนั้นก็ทยอยใส่ใบ ผักชีฝรั่งลงไปนะครับ อ่าใส่ไปส่วนหนึ่งนะครับเพื่อให้มีความหอมนะครับผมของน้ำซุปนะครับผม ครับนี่ครับน่าทานมากเลยนะครับ สำหรับสูตรผมนี่เดี๋ยวก็จะปรุงมะนาวปรุงพริกต่างหากนะครับในชามนะครับเพราะว่าถ้าใส่ลงในหม้อนี่มันจะใช้พริกเยอะนะครับจำนวนเยอะนะครับเพราะเป็นหม้อใหญ่นะครับผม ครับมาดูการ ผสมกันนะครับ ในชามนะครับขั้นตอนแรกก็ใส่น้ำมะนาวลงไปนะครับ ครับชอบเปรี้ยวชอบเค็มชอบอะไรชอบเผ็ดแค่ไหนก็ใส่แค่นั้นนะครับ ครับแล้วก็ตามด้วยพริกที่เราโขลกไว้นะครับแล้วก็ตามด้วยนมสดนะครับผม ครับนี่เป็นต้มยำน้ำข้นนะครับ อ่านี่ครับใส่พริกไทยป่นไปนิดนึงนะครับอ่านะครับเพิ่มความหอมนะครับผมจากนั้นก็ตักต้มยำใส่ชามมาเลยนะครับ อ่านี่ครับ แล้วเดี๋ยวเราก็คนนะครับคนไปนะครับ อ่านะครับแล้วคนแล้วก็ปรุงชิมรสชาตินะครับว่าในชามนี้รสชาติตามที่เราต้องการหรือยังนะครับผม อันนี้ครับก็จะได้ต้มยำน้ำข้นนะครับหมูสับนะครับ สูตรเข้มข้นหอมกลมกล่อมนะครับผมนี่ก็โรยด้วยพริกทอดหน่อยนะครับอ่านะครับอร่อยเด็ดเลยนะครับผม ครับว่างๆก็เพื่อนๆลองทำทานในครอบครัวนะครับ ครับหรือว่าจะทำขายนะครับสร้างอาชีพสร้างรายได้ได้ด้วยนะครับผม นี่ครับอ่าเห็ดฟางก็น่าทานมากเลยนะครับผม ครับมาทานข้าวด้วยกันนะครับมื้ออร่อยนะครับชามนี้อร่อยมากๆเลยนะครับผม ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ